ค่ะวันนี้นะคะจะมาสอนตัดผมนะคะการไถ รองทรงสูงไถขาวนวลกลืนนะคะกับช่างบังออนลพบุรีนะคะค่ะเชิญเลยค่ะช่างบังออน ขาวนวลกลืนหวีใหญ่ค่ะ
เดี๋ยวกำหนดความขาวก่อนอาจารย์
กำหนดความขาวนะคะก็คือ ขึ้นไป
ประมาณ1 นิ้วอะ สะบัดไปเลย
ตะแคง ใช้วิธีตะบัดแบตเตอเลี่ยนนะคะ
ดมยาไปเรื่อยครับไม่ใช่ละครใบ้นะครับผมละครลิง หรือไม่ก็ทองครับ โอเค
ดูว่ามันเท่ากันหรือเปล่าค่ะนะคะว่าสองข้างเท่ากันไหม
ดูความ เออ
นะคะ
พี่บังออนเราไปยืนเฉลือกมองดูข้างหลังสิคะไม่ไปก้มดูอย่างนั้น
มองดูว่าเท่ากันไหม ข้างซ้ายข้างขวา ของข้างขวาจะต่ำกว่าใช่ไหม นะคะ พี่บังออนใช้แบตเตอเลี่ยนสไลด์อย่างนี้ก็ได้ นะคะตะแคงนะคะตะแคงแบตเตอเลี่ยนขึ้นไปแบบนี้แล้วมันจะรู้ว่า มันจะเท่ากัน นะคะ พอขึ้นไป โทษนะคะ ตั้งไปสูงๆแล้วก็ตวัดขึ้น ตั้งไปตรงๆแล้วก็ตวัดขึ้น นะคะการตัดรองทรงสูงนะคะบริเวณ ของรองทรงสูงก็คือหนึ่งหน้าหูใหญ่นะคะ ด้านนี้ก็ตะเลี่ยนบ่าเราตะแคงนะคะ เติมขวาไปเหมือนกัน ประมาณนี้ เราใช้หวีใหญ่นะคะแนบยกลอยนะคะเพื่อจะปาดบริเวณขอบผมนะคะ แนบยกลอย ตั้งหวีหรือว่าสไลด์หวีนะคะหรือเอียงหวีหรือตะแคงหวีนะคะหวีที่เรา ใช้สามารถใช้ได้4 step นะคะหรือว่า5 step นะคะ นะ เราก็สามารถขึ้นไปได้นะคะ แนบยกลอยแล้วก็พลิกหวีนะคะเพื่อจะกวาดเศษผมที่เราตัดไปให้มันออกนะคะ ตอนนี้ก็ช่างบังอรก็ตะแคงหวีใหญ่นะคะเพื่อจะสโลปผมขึ้นไปนะคะ การตัดรองทรงสูงสามารถตัดได้ ทั้งหวีใหญ่แล้วก็ใช้รองฟันนะคะสามารถขึ้นได้ทั้งสองอย่างนะคะแต่ช่างบังอร เลือกที่จะขึ้นหวีนะคะ รองทรงสูงก็มาตรฐานก็หนึ่งหน้าหวีใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็ช่างบังอรก็ ตะแคงหวีนะคะ โอเคเยี่ยมมาก สไลด์หวี4ครั้งแล้วก็กวาดเส้นผมนะคะดูว่าผมของลูกค้าประมาณไหน ดี เยี่ยมนะคะ ใช้ปลายหวีนะคะโอเค ถ้าเราใช้ส่วนกลางของหวีทำให้ผมมันสูงขึ้นไปเราต้องใช้ปลายหวีนะคะเก็บ ตามเก็บรอบศีรษะ แล้วก็หวี ดูว่าโอเคไหม อันไหนที่มันยังดำอยู่นะคะเราสามารถเก็บได้นะคะ เก็บปลายนะคะโดยใช้ปลายหวีนะคะเก็บ
เดี๋ยวตอนนี้ขอเก็บหน่อยนะ
ง่ายไหมคะช่างบังออนง่ายไหม ง่ายหรือยากง่ายไหมคะ
ก็ไม่ถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายนะอาจารย์ แต่มันก็ถามว่ายากเกินไปไหมมันก็ไม่ถึงขนาด
มันเราทำได้นะคะ คือทุกอย่างนะคะไม่
ก้มนิดนึงนะจ๊ะ
ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากนะคะเราต้องเรียนรู้นะคะและต้องฝึกฝนนะคะ
มันต้องฝึกฝน ใช่ใช่ ต้องฝึกฝนมันเรื่อย
เราต้องเรียนรู้และฝึกฝนแล้วก็ทักษะนะคะหลังจากที่เราเรียนรู้แล้วเราฝึกฝนแล้วเราต้องมีทักษะนะคะในการที่จะทำสิ่งนั้นๆนะคะทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ
ๆใช่ ก้มนิดนึงนะ
เราสามารถฝึกฝนกันได้นะคะ ถ้าประชาชนท่านใดหรือนักเรียนท่านใดสนใจเรียนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือว่า walk in เข้ามานะคะ ร้านเราตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญนะคะ ถนนพหลโยธิน 52 นะคะ สายไหมกรุงเทพนะคะ หรือเบอร์โทรติดต่อนะ 062-548-399 นะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ทุกวันนะคะ ทางเรายินดีต้อนรับนะคะ ทั้งนักเรียนแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาปรึกษาได้นะคะ จ้ะถ้าสวยแล้วก็ไปจุดอื่นเลยค่ะ ถ้าตามหลักจริงๆนะคะ เราตัดผมให้ลูกค้านะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นช่างที่ประสบการณ์การทำงานเยอะนะคะ ก็คืออย่างรองทรงสูงนะก็คือประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ถ้าเป็นช่างที่มีประสบการณ์ในการทำงานแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าช่างใหม่ๆ หรือนักเรียนฝึกก็ประมาณ 1 ชั่วโมง นะคะ ต้องฝึกฝนไปนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสร้างความชำนาญให้กับตัวเรานะคะ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆนะคะ ฝาก น้องนักเรียนหรือว่านักเรียนที่จบใหม่หรือประชาชนที่จะไปฝึกฝนด้วยตัวเองนะคะ ตรงนี้ สามารถดูคลิปของเราได้นะคะ หรือว่า adapt คลิปของเราแล้วไป ประยุกต์นะคะ ไป adapt ใช้กับที่เราเรียนมาได้นะคะ สามารถผสมผสานได้นะคะ เพราะว่า ประสบการณ์ เราต้องหาเองนะคะ หาซื้อไม่ได้ หรือว่าใครจะจับมือเราไม่ได้นะคะ เราต้องทำเองนะคะ ประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์สร้างเสริมชีวิต นะคะ
เนี่ยมองดูกระจกก็ได้พี่มอนลองดูเห็นไหม ปีกมันบานข้างบนอ่ะ
เราดูกระจกนะคะ
ดูใกล้ให้ง่ายๆมานี่ดูหนูนะดูหวีนะ
เราดูนะคะว่ามันปีกมันขึ้นประมาณไหนนะคะ
เห็นไหม ทำอย่างเงี้ยมันไม่สุดข้างบนใช่ไหมมือใหม่นะถ้าเราตั้งหวีขึ้นอย่างนี้นะมันจะไถข้างบนทีเดียวจบเลย
จ้ะ
ปาดข้างบนออกทีเดียวจบเวลาเราไถเรามองกระจกด้วยมองเรื่อยๆเนี่ย เราตั้งขาตรงเนี้ย ถูกไหมพี่บังออนมาตรงเนี้ย
จ้ะ
มันไม่ได้มันพี่บังออนขึ้นไปอย่างนี้นี่เอาขาสันหวีขึ้นไปตรงกรอบทรงแล้วก็ไถเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย แล้วมันจะหมดทีเดียว
หันหวีไปที่กรอบทรง
เห็นไหม พี่เอามาอยู่ตรงเนี้ยมันก็ติดหูมั่งติดนี่มั่งเอาสันหวีเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยง่าย เนี่ย ลูกค้าก็ไม่เจ็บไม่ต้องไปเฉี่ยวหูเข้าไปหูถูเข้ามาเนี่ยตั้งเลย
จ้ะ
ถ้าเรานอนทำไม่ได้อะก็ตั้ง
จ้ะ
เนี่ยปาดขึ้นไปมือนิ่งๆมือเนี้ยนิ่งๆมันอยู่ที่เราฝึกฝนเห็นไหมดีขึ้นไหมตรงเนี้ยมันยังไปไม่ถึงอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเอาตรงหน้านี้ให้มันตั้งให้มันจบไปก่อนแล้วค่อยๆเดินพับหูมาแล้วก็ค่อยเดินไปทีเดียวเอาให้มันจบทีละฝั่ง เนี่ยเห็นไหมแค่นี้ก็สวยแล้วพี่มอนดูดิเห็นไหม นั่นน่ะเอาสันหวีชิดมาตรงกรอบทรงน่ะ อย่าเอาต่ำลงมาเยอะเพราะว่าอะไรเราไถขาวใช่ไหมเอากลางหวีไปไถมันไม่หมดนะคะไถยังไงมันก็ไม่หมด พี่ต้องขยับ ปลายหวีอ่ะที่มันเป็นส่วนที่เละที่สุดน่ะขึ้นไปตรงกรอบทรงแล้วมันถึงจะหมด นั่นน่ะมันสวยแล้วก็เดินเลยมาเลยค่ะไม่ต้องไปขยี้ซ้ำเดี๋ยวมันจะกลายไปเป็นอย่างอื่น
เราต้องดูกระจกด้วยนะคะเวลาเราตัดเราต้องดูกระจกด้วยว่า
ตัดไปดูไป
ตรงไหนมันได้แล้วเราก็ยกไปที่อื่นนะคะถ้าเราไปซ้ำอยู่มันจะกลายเป็นทรงอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเรายิ่งซ้ำมันยิ่งสั้นยิ่งซ้ำยิ่งสั้น
ตรงนี้ยังไม่ตัดเลยพี่บังออนเนี่ยเลื่อยมาทางนี้แล้ว เนี่ยพี่บังออนก็แนบไปเหมือนพัดเนี่ยแนบมาเนี่ยแนบมาเรื่อยๆแนบมาเรื่อยๆแนบมาเรื่อยๆตั้งหวีมาเรื่อยๆเลย หนูว่าพี่บังออนต้องฝึกรองทรงสูงด้วยนะไม่ใช่ว่าจะเอาเน้นแต่รองทรงต่ำ รองทรงสูงพี่บังออนต้องฝึกเลยแหละ ฟันแบตเตอเลี่ยนเอาชิดหวีเลยค่ะไม่เหินขึ้นถ้าเหินขึ้นมันจะไม่ได้ตัด พี่บังออนไปไถเอาตูดมันเหินขึ้นเหินขึ้นไม่ได้ต้องเอาฟันมันเข้า
เห็นไหมถ้าเห็นมันไม่ได้ พี่ดูนะ เอาปลาย
เอาฟันมันชิดกับซี่หวีเลยค่ะ ไม่ใช่เอาก้นมันชิดถ้าเอาก้นมันชิดมันไม่โดนตัดอ่ะ มันไม่ขาดนะคะเอาฟันปัตตาเลี่ยนเนี่ยชิดกับหวีไปเลย
เห็นไหมดีขึ้นไหม นะคะเอาปลายหวีนะคะปลายหวีใส่เข้าไปแล้วก็ ยกฟันนะคะ ยกฟันแบตเตอเลี่ยนนะด้านใดด้านหนึ่ง นะถ้าเราไปอย่างเงี้ยตรงนี้เห็นไหมพี่เฉาะไปอ่ะ มันจะเป็นรอยเฉาะขาว เอียงปลายฟันเอียงฟัน นะคะหรือว่าสไลด์ขึ้นไปแบบนี้ก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าสไลด์หวีนะคะ ดีขึ้นไหมคะ จะดีขึ้น
แต่ตรงนี้ต้องแก้
เนาะ สไลด์ การที่สไลด์หวีขึ้นไปนะคะ เบตเตอเลียนต้องอยู่บนหวีเท่านั้นนะคะ ห้ามเบตเตอเลียนเกินเลยหวีนะคะ จะทำให้มันหัวลูกค้าแหว่งนะคะ เนี่ยดีขึ้นไหม เตะ ลองดู ตักแล้วก็บิดปลายหวี ตักแล้วก็บิดปลายหวี บิดนะคะ อย่า ใส่หวีไปแล้วก็ไม่บิด โอเค มันยังดำอยู่ เอาปลายหวีซ้อนเข้าไป ดีขึ้นไหม
ไถปาดขึ้นไปให้หมดเลยพี่บังออน ไถให้สุดหวีเลย ผมที่มันดีดออกมาน่ะ ลองทรงสูงข้างหลังกรอบทรงถึงไหนคะ กรอบทรงถึงไหนแล้วดูดิตอนนี้มันถึงไหน
หูบน
มันถึงหูบนไหม
ยังไม่ถึง
เออ สไลด์ขึ้นไปอีกเลย ตอนพี่ช้อนหวีขึ้นมาน่ะ
ก้มนิดนึงค่ะ
มันเกินหวีตัดออกให้หมดเลย
ดูด้านนี้ที่หนูทำไว้อะ มันต้องอยู่บริเวณ เห็นไหมที่หนูทำไว้
ต้องเดินนะ
ตักให้เข้า ตักให้เข้า
ครับ
30,000
เออถอนมา30,000
ให้อูเอาเข้าบัญชีอูโอน
จะทำนี้ก็ได้เป็นการช่าง
เอาโทรศัพท์ไป
ไปดิ เส้นยังมีเลยช่างมังออน เส้นลบเส้นยัง
ยัง
โอเคเอาทำไป เอาผมไม่ใช่ละครลิงนะไทยไทยไม่ใช่ไทย เอาหอได้โอ้ เอามานวดขาด้วยนะปวดขา
โอ้บ้า อุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอเค ตรงนี้ยังนิดนึง
ตรงนี้ดำตรงนี้ดำไปโต
โอเค ตรงนี้นิดนึงเห็นไหม
เห็นค่ะ
มาเรื่อยๆ เดินมาตรงนั้นมันได้ละเดินมา ตะแคงตะแคง โอเค
พี่ก้มนิด ผมได้ตึงๆ
หายไหม หายปะโอเค เข้าใจเทคนิคแล้วเนาะโอเค นั่นแหละ ถ้ามันไม่หายแล้วก็ถอด 0.5 ก็ปรับเป็น 0.25 ดูว่ามันหายไหม นี่มันหายแล้วนี่ มันหายแล้ว ถ้าเรา ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ดีขึ้น
มาดูนั่นดีขึ้นหน่อย
โอเค ดีขึ้นก็ซอย ด้านบนเลย
ที่มันโดดเด่นนิดหน่อยแค่นั้น ใช้หวีนี้ได้ไหมเนี่ย รับก่อนไหม
หวีซอยมันจะเข้ารูปเข้าทรงกว่าถูกไหม
ก็ไปเล่นสีบัญชีผมไม่ได้
แก
ซื้อไปไม่รู้ไปนะ
ตรงนี้มันหนามแทงเข้าไป กรรไกรแทงไม่ใช่ กรรไกรแทงเข้าไป เออ โอเค โอเคสวยแล้วก็เป่าไปส่งลูกค้าเลย
หมูยอดมันไม่ใช่ยอดมัน
แล้วก็เธอบอก29,000
156นะ
มันเอาแบงค์พันมานี่ แล้วก็รับเงินไปเลย
ไม่ดูสลิป
เธอบอกยอด 29,000
ไม่ดูสลิปเลย
นะคะหลังจากที่เราตัดแล้วก็เซตซอยข้างบนเสร็จแล้วนะคะเราพร้อมส่งลูกค้านะคะก็ทำความสะอาด นะคะเศษผมที่หล่นอยู่บนใบหน้าบนหลังหูตรงต้นคอลูกค้านะคะวัดออกเพื่อ ให้เขาไม่ระคายคอนะคะเกิดความรำคาญนะคะก่อนส่งลูกค้าออกจากร้านนะคะ
เดินยอด
โอเคละ
3.5
โอเคเรียบร้อย พอใจไหมช่างออน
พอใจค่ะ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้วจ้ะ
เนาะเข้าใจมากขึ้นเนาะ
อืม
ทำให้เรามีความ
อันนี้หน่อยได้ไหมเอานั่นหน่อย
มั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
เนาะ นะคะ
อันนี้ก็โอเคละ
จ้า มัน อันนี้ ทรงนี้นะคะเป็นทรง รองทรงสูงไถขาวนวลกลืนนะคะเป็นผลงานของช่างบังออนนะคะลพบุรีนะคะฝากติดตามนะคะผลงานแล้วก็สถาบันสอนตัดผมฟรีอาจารย์ใหญ่ไว้ด้วยนะคะถ้านักเรียนหรือประชาชนท่านใดสนใจติดต่อนะคะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ติดต่อ 062-548-3999 นะคะตรงตลาด ยิ่งเจริญนะคะตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่นะคะถนนพหลโยธิน 52 นะคะสายไหมกรุงเทพนะคะฝากฝีมือช่างบังออนด้วยนะคะนักเรียนนะคะเรียน คอร์ส 30 วันนะคะซึ่งเรียนจบแล้วนะคะตอนนี้ก็มาฝึกทักษะแล้วก็ฝึกฝีมือฝึกประสบการณ์การรับลูกค้าจริงนะคะอันนี้เป็นหัวหุ่นคุณจริงนะคะของทางสถาบันนะคะเพื่อให้นักเรียนฝึกฝนฝีมือนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้ตัดไปทั้งหมดกี่ทรงคะ
เอา สามค่ะ
3ทรงมีทรง
รองทรงต่ำรองทรงกลางรองทรงสูง
อ๋อรองทรงต่ำจอนบานมาตรฐานแล้วก็รองทรงกลางไข่ขาวธรรมชาตินะคะแล้วก็รองทรงสูงไข่ขาวนวลกลืนนะคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
วันนี้ช่างบังออนทำไป3ทรงนะคะเป็นไงบ้างคะกับผลงานตัวเองที่ตัดไปทั้ง3ทรง
ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นค่ะ
มั่นใจมากขึ้นภายในเวลากี่ชั่วโมงคะ3 ทรง
สองสองหรือ2 ชั่วโมงสอง
3ทรง 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ถึง2ชั่วโมงนะคะก็คือ1ชั่วโมง45นาทีก็ตีว่า2ชั่วโมงนะคะซึ่งประเมินช่างบังออนนะคะก็สามารถทำได้ดีนะคะฝากผลงานของช่างบังออนไว้ด้วยแล้วก็ ฝากถึงช่างบังอรนะคะ เทคนิคต่างๆนะคะที่อาจารย์สอนไปหรือว่าทางสถาบันสอนไปนะคะ ไปปรับปรุงใช้นะคะกับลูกค้าจริงหรือกับ ที่เราไปตัดหาประสบการณ์จริงนะคะ ฝากฝึกฝนฝีมือไปเรื่อยๆนะคะค่ะก็ขอให้ช่างบังอรนะคะประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะที่มุ่งมั่นมาเรียนนะคะ การตัดผมชายนะคะหรือ barber อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็น อาจารย์บังอรก็ได้นะคะค่ะฝากขอบคุณไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ